สวัสดีครับทุกคน วันนี้คนไทยทำดอนไม้ใส่หอมใส่พริกใส่หมู ใส่อะไรอย่างข้างใน ทำมุกต้นไม้
<laughs> หมกหน่อไม้
มุกหน่อไม้อ่ะอ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้วันนี้สิหมกหน่อไม้จ้ะหมกหม้อจ้ะ หน่อไม้ ใส่ลงไปเลย
ใส่ไปเลยอย่าวอลคนไทย ใส่อะไรอีก พริก
ใส่พริก
อย่าวอลคนไทยใส่พริก โอ้
ใส่
หมูกรอบู
หม อะไรหมูกรอบ หมูสามชั้น
หมูสามชั้นอย่าวอลคนไทย
หนางคนๆก่อนนี่คนๆเลยใส่หมดเลย
น้ำไปอย่าน้ำนะ
น้ำใบย่านาง ต้นหอม
ต้นหอมอย่าวอล
ใส่ลงไปเลย
ใส่แกงในรวมมิตรเลย ยังไงคนไทย โอ้ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ยังไงนี่
ข้าวเบื่อ
ข้าวเปลือก
ข้าวที่เราแช่น้ำแล้วมาตำตำ
อ่า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าอย่าวอล
ใส่ลงไปเลย
วันนี้หนึ่งอันสุดท้าย
ไม่มีใบแมงลักเราก็ใส่โหระพาแทน
โหระพาเสร็จด้วย
ใส่ลงไปเลย
นี่วันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้คนไทยมาดูสาลายอีก
ใส่น้ำปลา
อ่ะส่วนน้ำปลาด้วย ได้ขยำขยำคนไทย
ใส่ผงปรุงรสหมกหน่อไม้จ้ะหมกหม้อหมกหม้อ หน่อไม้หมูสามชั้น แล้วก็คนให้เข้ากัน
โอ้คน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  คนเท่ากัน คนไทย
ขยำขยำ
ขยำเท่ากัน
<laughs> คนจ้ะคน คนให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็ซิมรสชาติแล้วจ้ะเด้อซิมแล้วก็ใส่หม้อหมกเลยจ้ะ
โอ้ เห็นดีสวย
ชิมก่อน อืมขาดน้ำปลา
คนไทยชิมทุกคน
ชิมจ้ะชิมชิมเราใส่น้ำปลา
โอ้ใส่น้ำปลาเอ็กซ์ตร้า ขยำขยำอีกหนึ่งรอบ
อย่าคนอีกหนึ่งรอบ แล้วเราก็จะเอาใส่หม้อทีนี้
อย่าเวลสามโม
แล้วก็หมกไปเลย
<laughs>
นี่น่ากินไปล่ะ
Ja, ฝรั่งอยากกิน
กินนะ
Ja.
ทีนี้เราใส่หม้อก่อน
โอเคฝรั่งรอก่อน แท้ที่โมแล้ว
ทิ้งลูกโดดลงไปด้วย ใส่เยอะๆหน่อยลูกโดดใส่ลูกโดดเยอะๆ เสร็จแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะ
ใส่
วันนี้ก็ร่อมสุกแล้วจ้ะแล้วก็จะได้กินข้าว สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เชิญกินข้าวจ้ามาได้กินข้าวนำกันจ้า
มาทุกคนกินด้วยกัน วันนี้เมียฝรั่งทำ หมกตอนใหม่
หมกหน่อไม้
<laughs> วันนี้ลืมจะหรอ
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
ใส่หมูสามชั้นทุกคนนะครับ กับปลาทอด
ปลาสลิดทอดจ้ะ
ปลาสลิด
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 จ้ะ ไปไก่ฝรั่งฝรั่งกิน
Ja, jawohl. Und ข้าวเหนียวด้วย
เดี๋ยวไว้นี่ดีกว่าเดี๋ยวแกะให้ฝรั่งกระดูกเยอะ แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว Hallo meine Freunde, heute gibt es Einfaches. Äh, mal vielleicht.
Bambus ไง
Ach so, Bambus, Bambus in, äh, eingelegt in den verschiedene Sachen. Ein Fisch und Klebereis natürlich.
เป็นฝรั่งอะไรไม่รู้จัก
<laughs> Meine Chuck.
ถามแต่คนไทย
Denn die
คนไทยเป็นนางเอกจ้ะ เป็นนางเอกน้ำมะม่วง
น้ำมะม่วง jawohl ถูกต้องครับ
อืม มากินข้าวกัน
Ja, เรา
เดี๋ยว
ข้าวเหนียวก่อน
<laughs> เอารอข้าวเหนียวก่อน ฮ้อนๆนะ
Jo, jo. Oh ja.
มาได้จ้ะเด้อแซ่บๆจ้า โอ้ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นมาเลยจ้ะเด้อ
Mm.
แซ่บ เอาต้นหอมมาแก้มน้ำน้อยๆ โอ้จำน้ำช้อนก็ได้มีช้อนอยู่
Mm, gut.
คุยขึ้นมา ข้าวเหนียวคุยเลยเนี่ยหมูสามชั้นน่ะแซ่บๆเนี่ย
Mhm. Das, das, ja.
อืมคุยเลยเออนั่นแหละ ปั้นให้แข็งแรงก่อนนะ ถ้าปั้นไม่แข็งแรงมันจะใส่ข้างในข้าวเหนียวอ่ะโอเค
Mhm.
นี่คุยแบบนี้เลย
Mhm.
นี่ อืม อืมอุ้ยแซ่บ
Wow, แซ่บ
จ้าจ้า <laughs>
คนไทยคนไทยโอ้ ดีมากๆเลย อืม
แล้วแกะปลาฝรั่ง
สไลด์ไลยังขนาดยะ แซ่บแซ่บ
ปลา
เอออ่ะอ่ะอ่ะ อืม
แกะปลาบักธิดาธิดาแกะเองก็ได้มั้งเนี่ย
<laughs>
แกะถ้าอันกินปลาสลิดยังไงเราให้แล้วแกะเองอ่ะจ้ะ แล้วถิ่มปลาเบิดเนื้อปลาจะได้จ้ะ ต้องแกะให้เรา
อืม <laughs>
ฮ้อนนะ
อะไรพูด
กินดีๆโอ้โหทำไมไม่พูดว่ากันวะ ก็มันฮ้อนก็รู้ทำเสร็จใหม่ๆเมื่อกี้
ว้า ว
ปลาก็ร้อนข้าวเหนียวก็ร้อนอันหน่อไม้ก็ร้อน ฮ้อนหมดอ่ะ เรื่องไหน แซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลี
เห็นบ่เขาเสื้อ โอ้ยดูดนิ้วพร้อมมันแสดงว่าแซ่บ
<laughs> ว้า ปลาแซ่บด้วยปลา อ่ะอ่ะลื่นลื่น อืม
นี่คุยอย่างนี้เลย
ไม่รู้
อืม แซ่บเนาะ
อ่ะอืม ฝรั่งกับคนไทยไปซื้อของ แต่กลับบ้านทำกับข้าว แต่ฝรั่งหิวหิว นะคนไทย
ฝรั่งหิวหิวอะ
เนี่ยเป็นเวลากินข้าว
มีไม่หนึ่งครั้งฝรั่งบอกไม่หิว
บอ
<laughs> หิวตลอด
ฝรั่งมีตลอดหิว ข้าวเหนียวจ้า
โอ้โหข้าวเหนียวจ้าสนะ
Ja.
กินเก่ง แซ่บบ่สิเหรอ
War
เอาข้าวเหนียว โอ้ฝรั่งกินเก่งกดกดกินเยอะๆหมกหน่อไม้แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีแซ่บแซ่บ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ปลาสลิด
ไหน
หมก นกไม้
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
ใส่หมูสามชั้น
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
อืมเอ้วันนี้บอกให้โกนเขาไม่ได้โกนลืมมะเล่นเกมลืมมะ จะโดนด่า ไอ้โกนเข้าไม่ได้โกน มัวเล่นแต่เกม
วันนี้ทุกคนวันนี้
พรุ่งนี้
วันนี้ นวด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอืม อ่า
พรุ่งนี้โกนหนวดเหรอ
อ่า
พรุ่งนี้ทุกคนพรุ่งนี้ก็สั่งนะ
อืม วันนี้ฝรั่งไม่ทำอะไรอีก
ก็สี่วันนั่นแหละเล่นแต่เกม
บอ กินข้าวเสร็จแล้ว พักก่อนดูหนังก่อน
เล่นมากๆเกมเจ็บตา
ถูกต้องนะครับ
หยุดบ้าง
เอ๊ะ ดูหนังแทน
นั่งดูหนัง
นานๆมาดูหนัง
ใช่ปะ
แซ่บแซ่บ นี่ทุกคน
หมูสามชั้น
เนี่ยหมูสามชั้น ฝรั่งกินไหนอะ <laughs> ทุกไปคนไทย
ทุกคนฝรั่งกินง่ายเนาะ มันย่องตะคองบอก <laughs> ย่องตัวเองบอก
<laughs>
ฝรั่ง จ้าฝรั่งกินง่ายดีมาก
หนึ่งครั้งกินอาหารคนไทยหนึ่งครั้งกินอาหารฝรั่ง
ๆอือหือ
หนึ่งครั้งกินขนมปัง
อือหือ
โอ้คนไทยมีมีใครด้วยอะ
เอาไหม
นี่
ไข่ปลาสลิด
อืม
ปลาสลิดมีไข่พวง โอ้ แซ่บเนาะปลาสลิด
แซ่บแซ่บ แซ่บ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 
แซ่บอีหลีอีหลีอีหลี
<laughs>
แซ่บกระดอกกระเดีย
เมียแม่ทาน ให้ปลาฝรั่ง
เมียแกะไม่ทันให้ปลาผัวนะ
เนี่ย
ผัวกินเร็วเหรอ
<laughs> ทุกคน อาหารอีสานแซ่บแซ่บ ชิ้นชิ้นคนไทยโอ้ แซ่บอีหลี
ทุกคน ทุกคนอาหารอีสานแซ่บแซ่บสนะแซ่บอีหลีสนะ
Ja.
ติดใจแล้วสิ ชอบแล้วสิ
Ja.
ยามระบัน
<laughs>
แล้วแล้ว
แบบนี้ฝรั่ง
ทุกคนอาหารอีสานแซ่บๆมาสิโอ้จากหัวเด้ อิ่มมาจ้ะ กินบักหลายนึง
<laughs>
แซ่บจ้ะแซ่บ
แซ่บจะแซ่บฮะ
แซ่บหมกหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บไปจ้ะเด้อ หมกหม้อจ้ะ แซ่บอีหลีเหรอ
แซ่บแซ่บอีหลี
แซ่บกระดอกกระเดี่ย
อะไรกันกันเนี่ยฮะ
อิ่มแล้วจ้ะ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
โอเคค่ะพี่แค่นี้จ้ะชวนมากินข้าว ขอบคุณต่อการติดตามขอบคุณต่อการรับชมด้วยค่ะเด้อเด้อ เด้อค่ะเด้อค่ะเด้อ
ตะกะเรตะกะเรขอบคุณครับทุกคนที่คุณดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง สวัสดีครับขอบคุณครับทุกคน
สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย